สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีเซตบอนสีมาฝากอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเป็นเซตไม้เก่าเนาะท่านผู้ชมนะคะ จะประกอบไปด้วยมีมีทั้งหมด สิบเอ็ด เซตนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมี สอง เซตที่มี ห้า ต้น แต่ที่เหลือเนี่ยจะมี สี่ ต้นนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวฝ้ายจะไล่ให้ดูก่อนเนาะเผื่อท่านผู้ชมชอบต้นไหนนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมจะเป็นประมาณนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่คือส่งฟรีรวมส่งแล้วนะท่านผู้ชม มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะท่านผู้ชมเอาไปปลูกกันดูนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบไม้เก่าเนาะหรือว่ามือใหม่ก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าเออเราจะเอาไปลองฝึกปลูกก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าราคานี่ค่อนข้างน่ารักมากนะฝ้ายจะส่งให้แบบไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเซตแบบนี้อาจจะเป็นกล่องเนาะท่านผู้ชมคะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่เซตเซตหนึ่งก่อนนะคะ คือเซตหนึ่งกับเซตสองจะมีห้าต้นนะคะ แต่ว่าที่เหลือจะเป็นสี่ต้นนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม คือเบอร์ถ้าเป็นเบอร์โทรเนี่ยก็คือจะ add ไลน์ไม่ได้นะท่านผู้ชม ศูนย์ แปด หก นี่เอาไว้โทรเนาะ ถ้าเป็น ศูนย์ เก้า สาม นี่เอาไว้ add ไลน์แต่โทรไม่ติดเนาะ อันนี้นะคะต้นที่หนึ่งสำหรับเซตที่หนึ่งนะคะห้าต้นเนาะ เจ้าจักรพรรดิติดด่างไปนิดนึง ไฟให้ไปสองต้นนะคะ ติดด่างมานิดนึงเหมือนกัน เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ เซตที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ผีเสื้อสมุทรนะคะท่านผู้ชม อันนี้ไม้เลี้ยงง่ายมาก เท้าพันตานะคะ ก็เป็นกอไปเลยแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะผ่ามาจากตะวันชิงภพแต่ว่าออกมาเขียวไฟไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร มีประมาณสองต้นสามต้น เป็นกอท่านผู้ชม แล้วก็จันฉายนะคะ อ่ะเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเซตที่สองค่ะ ห้าต้นเหมือนกันนะคะ ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้นะคะ สีชมพูอองตองเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตะละแม่กุสุมากับดาว ดาวเพียงดินนะคะท่านผู้ชมเป็นคู่กันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นคุณหญิงค่ะ คุณหญิงเนาะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิติดด่างมานิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกอของผีเสื้อสมุทรไปนะคะท่านผู้ชมเซตที่สองนะ เซตที่สองนะคะ ต่อไปเซตที่สามค่ะ เซตที่สามตั้งแต่เซตที่สามขึ้นไปเนี่ย จะประกอบไปด้วยสี่ต้นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสี่ต้นเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะมีสองต้นในกระถางเอาจริงๆเนี่ยไม้ล็อตเนี้ยบางต้นส่วนใหญ่ปลูกมานานแล้วท่านผู้ชม ทีนี้ปลูกจนดินยุบอะค่ะบางต้นเนี่ยนะคะ อาจจะมีหัวแล้วด้วยก็ได้บางต้นที่ดินยุบๆท่านผู้ชมเนาะแต่ไม่ทั้งหมดนะคะ จุลพลค่ะสองต้นในกระถางอันนี้เซตที่สามนะคะ เซตที่สามมีสี่ต้นนะคะ สุนทรภู่นะคะ อันนี้คือหงดารุณนะคะ โตมากัดสีสวยมากนะคะ อันนี้ผีเสื้อสมุทรเนาะ เซตที่สามค่ะ ต่อมาค่ะเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ เจ้ากรุงอังวะท่านผู้ชม อันนี้คือบอนกาบนะคะ แต่แถมไปต้นหนึ่งในกระถาง อันนี้แผงท่านผู้ชมแผงออกมาได้แปลกมาก แผงมาจากเจ้ากรุงอังวะเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมลองเอาไปปลูกดูว่าจะได้แบบไหน แล้วอันนี้ก็คือให้ไปในนามนางฟ้าละกันค่ะ พรหมพิมานแต่ว่าป้ายน้อยนะคะ ป้ายน้อยเนาะหลุดป้ายไปหลายใบนะคะ เอาไปในนามนางฟ้า อันนี้นะคะคือเพชรเจ็ดสี ไม่ด่างนะคะ แต่ผ่ามาจากแม่ด่างท่านผู้ชม คือแค่เอาไปปลูกอะค่ะ เขาจะเป็นเม็ดสีแดงเนาะไปดูความสวยของเม็ดสีแดงเขาละกันนะท่านผู้ชม นี่ค่ะเซตที่สี่นะคะ ต่อไปค่ะเซตที่ห้าฝ้ายขออนุญาตไล่แบบรัวๆเลยนะ เซตที่ห้าค่ะท่านผู้ชมรุ่งทวีนะคะ บอนกาบมีแข้งนะคะ บอนแข้ง อ่ะอันนี้นะคะท่านผู้ชมเท้าพันตาเนาะ หงดารุณนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ เพชรเจ็ดสีไม่ด่างเหมือนกัน แต่ผ่ามาจากแม่ด่างท่านผู้ชมเอาไปเอาเม็ดสีเอานะคะ เท่าไหร่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าเซตที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปเซตที่หกค่ะ เซตที่หกนะคะ ประกอบไปด้วยทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์เนาะเจ้าจักรพรรดิด่างนิดด่างน้อยนะคะ แต่ว่าด่างนะเนาะ อันนี้ในทองเหม็นนะคะ เนี่ยดินเขายุบท่านผู้ชม อันนี้เป็นกอนพเก้าแผงค่ะท่านผู้ชม แผงนะคะ ตัวแผง คือไฟก็งงเหมือนกันมันแผงออกมาได้เกือบสิบต้นเลยท่านผู้ชมนะคะ แล้วแผงออกมาหน้าตาเหมือนกันเลยท่านผู้ชมดู ลองเอาไปปลูกดูนะคะ เนี่ยมันออกมาเป็นหน้าตาแบบเนี้ย นะคะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกละต่อไปเซตที่เจ็ดค่ะ เซตที่เจ็ดนะคะ เท้าพันตาเนาะ เจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ เจ้าจักรพรรดิด่าง อันนี้นะคะคือเท้ากบิลพรหมนะคะ มีแค่ต้นเดียวท่านผู้ชม แล้วก็ไอ้ลูกเล็กๆนี่อีกนะคะ เซตที่เจ็ดเนาะ แล้วก็นพเก้าแผงนะคะ แผงออกมาได้หน้าตาแปลกมาก แล้วก็ออกมาตาหน้าตาเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชม อ่าต่อไปนะคะ เซตที่แปดนะคะ พริกกับเกลือเนาะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ นายทองหมิ่นค่ะ นายทองหมิ่น นพเก้าแผงนะคะ แผงออกมาได้แบบว่านะ ต่อไปค่ะ เซตที่แปด เออเซตที่เก้าเนาะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าเป็นเท้าพันตานะคะ เจ้าจักรพรรดิด่าง เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ แล้วก็นางวิชุดาค่ะ หลอดใหม่เปิดออกมาชมพูอองตองท่านผู้ชม สามใบแรกดูหน้าหมองๆเนาะท่านผู้ชม แต่หลอดใหม่เปิดออกมานี่ชมพูนะคะ นางวิชุดา แล้วก็ นพเก้า แผงนะคะ แผงกัดจุดแดงๆนะคะ แต่แต่เขาสีแดงสดนะท่านผู้ชมพื้นเขียวแดงสดเฉย นะคะ สีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงเลยอ่ะนะคะ ต่อไปค่ะเซตที่สิบนะคะ เซตที่สิบประกอบไปด้วยโพแก้วนะคะ แล้วก็กออันนี้รู้สึกว่าจะเป็นวิชุดากับหนุมานออกศึกนะคะท่านผู้ชม วิชุดากับหนุมานออกศึก แล้วก็ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ แล้วก็กอนพเก้าแผงค่ะเซตที่สิบเนาะแล้วก็เซตสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมนะคะเซตสุดท้ายเซตที่สิบเอ็ดนะคะ โพแก้วนะคะโพแก้วเนาะอันนี้จะเป็นยอดมงกุฎติดด่างมาน้อยๆค่ะท่านผู้ชม เนาะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ฝ้ายไม่แน่ใจน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง อ่ะนะคะแล้วก็เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะที่เขาด่างเขาจะเป็นแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมกัดเม็ดชมพูต้นไหนไม่ด่างก็จะกัดชมพูแบบนี้นะคะ ต้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็น นพเก้าแผงนะคะแผงออกมาน่าแปลกมากอ้าววันนี้นะคะก็หมดไปแล้วสิบเอ็ดเซตนะท่านผู้ชมใครสนใจนะคะโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะมีปลายทางให้ ทั่วประเทศนะคะไม่บวกเพิ่มท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมโทรมาเลยนะโทรมาบอกน้องฝ้ายสนใจเซตนี้เซตนี้มีต้นนี้ต้นนี้แต่ถ้าเซตไหนหมดก็ท่านผู้ชมก็หาเซตสำรองไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะเผื่อบางบางทีชอบตรงกันเนาะแล้วก็โทรมาสั่งน้องฝ้ายเลยแล้วก็บอกที่อยู่กับฝ้ายได้เลยนะคะแล้วก็ฝ้ายจะส่งให้แบบไปรษณีย์นะคะ แล้วก็พอเขาไปส่งเนี่ยเราก็ค่อยจ่ายเงินมากับไปรษณีย์เท่านั้นนะท่านผู้ชมค่ะแล้วแต่วันนี้ฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าใครถูกใจนะคะแล้วก็ดูมาจนถึงจบคลิปนะคะก็ดันก้าวให้ฝ้ายหน่อยละกันนะคะวันนี้เนาะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้ฝ้ายขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ